สวัสดีค่ะทุกคน ไอนะคะ วันนี้ค่ะไอจะมาอธิบายเกี่ยวกับงานที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็อาชีพจปวิชาชีพนั่นเองค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอทำหน้าที่อะไรบ้าง และทำไมถึงจะต้องมีจปด้วยนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอเกริ่นนำก่อนว่าไอนะคะทำงานด้านจปวิชาชีพมาประมาณ ห้า ปีค่ะ ห้า ปีในที่นี้ไอก็ทำสโคปงานในด้านของโลจิสติกนะคะ ขนส่งสินค้า แล้วก็ในด้านของด้านวิศวกรรมนะคะ ก่อสร้างบำรุงต่างๆ อันนี้ก็คือจะอยู่ใน scope ของในด้านของกฎหมายความปลอดภัยนะคะ กฎหมายความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ถ้ามันลิงก์กับในตัวพรบสองห้าห้าสี่ ซึ่งสถานประกอบกิจการของไอซ์ถือว่าอยู่ในประเภทธุรกิจที่สาม จึงจะต้องมีจปนั่นเอง และพนักงานนะคะในบริษัทของไอซ์มีด้วยกันอยู่ประมาณ ห้าร้อย คนขึ้นไปค่ะ ก็เลยจะต้องมีจปวิชาชีพในสถานประกอบกิจการนั้นๆด้วยเหมือนกัน ซึ่งยกตัวอย่างละกันนะคะว่าในด้านของวิศวกรรมที่ไอซ์ทำอยู่นั่นเองนะคะ สโคปงานหลักๆเลยค่ะ ก็จะดูเกี่ยวกับระบบต่างๆภายในอาคารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบสุขาภิบาล ระบบป้องกันอัคคีภัยนะคะ แล้วก็ระบบอื่นๆด้วยขึ้นอยู่กับในโครงการนั้นๆนั่นเอง แต่ว่าหลักๆเลยค่ะ งานไอซ์มันจะลิงก์กับในส่วนของกฎหมายนะคะ ถ้าเกิดลิงก์เลยตามแม่บทใหญ่ก็คือจะกฎหมายพรบสองห้าห้าสี่นะคะ ในด้านของกฎหมายความปลอดภัย แต่ว่าของไอซ์หลักๆเลยมันก็จะขึ้นอยู่กับในส่วนของการบริหารการจัดการในด้านของความปลอดภัยค่ะ ว่าโครงสร้างในด้านของความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการนั้นๆน่ะมีอะไรบ้าง ซึ่งไอซ์เข้ามาบริษัทนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเกริ่นนำก่อนว่า ที่มาทำบริษัทนี้นะคะ ในด้านของตัว ไอ เอส โอ นะคะ ซึ่งบริษัทนี้มีตัว ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก่อนที่จะรับสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็เคยสอบถามประวัตินะคะ ว่าเคยทำระบบนี้หรือไม่ ก็คือเกริ่นนำก่อนเลยก็คือว่าไม่เคยทำนะคะ แต่พอได้มีโอกาสเข้ามาทำในบริษัทนี้นะคะ ซึ่งเขามีเป้าหมายชัดเจนเลยค่ะว่าเขาจะทำตัวระบบตัวนี้นะคะ เพื่อให้ยกระดับมาตรฐานในด้านของความปลอดภัยขึ้นมา ไอก็เลยเริ่มหาข้อมูลค่ะเกี่ยวกับ ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ตัวนี้นะคะ แล้วปัจจุบันค่ะบริษัทนี้ก็ได้รับรองใบเซอร์นะคะ ตัว ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไอจะมาพูดในคลิปถัดไปละกันนะคะว่า ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เนี่ยมันจะต้องมีข้อกำหนดอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ซึ่งมันเนี่ยจะสอดคล้องกันอยู่แล้ว ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายในด้านของความปลอดภัยของเราอยู่แล้วเนี่ยในส่วนของ ไอ เอส โอ เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย แต่ว่ามันจะทำให้ในด้านของระบบการบริหารการจัดการในบริษัทของเราเนี่ยมันดีขึ้นแน่นอน แต่ก่อนอื่นหลักๆเลยค่ะ เราจะต้องไปแม่นในด้านของกฎหมายก่อน เพราะในด้านของ ไอ เอส โอ เนี่ยมันจะแม่นในด้านของกฎหมายมากนะคะ ขอเป็นแชร์ประสบการณ์และกันว่าเราจะต้อง list ทะเบียนกฎหมายก่อนว่ากฎหมายของสถานประกอบกิจการของเราเนี่ยที่สอดคล้องเกี่ยวข้องกันมีอะไรบ้างนะคะ เราจะต้องรู้สโคปงานทั้งหมด อาจจะเราอาจจะไม่ได้เป็นคนลงลึกในรายละเอียดแต่เราต้องมีผู้ช่วยนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นหัวหน้างานระดับต่างๆเนี่ยที่จะเป็นผู้ช่วยเราที่จะ ให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับในด้านของหน้างานต่างๆนั้นๆ รวมถึงหลักๆเลยค่ะ ทุกหน่วยงานจะต้องให้ความร่วมมือในด้านของความปลอดภัยด้วยเหมือนกัน ซึ่งเกริ่นๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าทุกหน่วยงานเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลย มันก็เลยสำเร็จเป็นตัว ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ตัวนี้ขึ้นมาได้ แต่ว่าทุกคนจะต้องให้ความร่วมมืออย่างตลอดนะคะ เพราะว่าในส่วนของ ไอ เอส โอ เนี่ย ก็อย่างที่รู้กันมันจะต้องมีการตรวจ surveillance ทุกๆปีนะคะ เพื่อรับรองรักษาระบบนั่นเอง ซึ่งเกริ่นก่อนเลยค่ะ ย้อนกลับมาด้านของกฎหมายของเรา ที่ว่ากฎหมายที่เราจะต้องดำเนินการและหน้าที่ของเราตามกฎหมาย สิบสอง ข้อ หลักๆเลยไอทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ที่ไอเข้ามาในบริษัทนี้เนี่ย เราก็จะต้องมาดูก่อนว่า หน่วยงานของเราบริษัทของเราเนี่ยมีสโคปงานอะไรบ้าง ทำเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้กำหนดแผนงานประจำปีออกมาว่าเราจะมีแผนงานช่วงไหน แล้วหน้างานของเราทำงานอะไรบ้าง เราจะได้จัดอบรมในด้านของความปลอดภัยถูกต้องนั่นเองนะคะ ซึ่งการอบรมเนี่ยเดี๋ยวไอก็จะพูดแยกออกไปอีกในอีกคลิปนึงนะคะ ว่าอบรมเนี่ยตามกฎหมายแล้วเราจะต้องอบรมอะไรบ้างแต่ในพื้นฐานเลยนะคะ ที่ว่าบริษัทของไอมีก็คือ พนักงานเมื่อเข้ามาในบริษัทเนี่ยจะต้องมีการอบรมในด้านของความปลอดภัยพื้นฐานนะคะ อันนี้ก็คือตามกฎหมายเหมือนกันค่ะว่า หก ชั่วโมงนะคะ เนื้อหาหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง ความปลอดภัยความรู้เบื้องต้น หัวข้อที่สองก็คือกฎหมายด้านความปลอดภัยนะคะ แล้วก็หัวข้อที่สามก็จะเป็นในเรื่องของข้อบังคับในด้านของความปลอดภัยนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเบสิกพื้นฐานเชื่อว่าทุกสถานประกอบกิจการนะคะ ก็จะต้องมีการอบรมหลักสูตรนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ พอเรามีการกำหนดแผนงานที่ชัดเจน เราก็ทำตามแผนงานนั้นๆเลยค่ะว่า แผนงานนั้นเราจะกำหนดในช่วงระยะเวลาไหน แต่มันก็จะต้องไม่ถี่เกินไป เพราะว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายในด้านของคอร์สอบรมก็ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็มันก็จะลิงก์กับตัวของพนักงานของเราด้วยนะคะ ว่าจำนวนผู้เข้าอบรมเนี่ยมากน้อยเพียงใด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานประกอบกิจการละกัน มาเกริ่นก่อนเลยค่ะ พอเรา list แผนงานออกมาแล้วนะคะ เรากำหนดแผนอบรมด้วยค่ะ เพราะว่าอบรมอันเนี้ยมันจะต้องใช้ใบ cert แล้วก็อาจจะต้องใช้ด้วยว่ากฎหมายเราสอดคล้องเราอบรมหรือยังนะคะ ถ้าเกิดเป็นของไอซ์ ไอซ์กำหนดแผนออกมาแล้ว อย่างแรกเลยก็คืออาจจะมีคอร์สอบรม อาจจะต้องยื่นเสนอก่อนล่วงหน้าว่าอบรมอันนี้งบประมาณเท่านี้บริษัทโอเคไหม จะเป็นหลักสูตร in-house จัดในออฟฟิศ หรือว่าจะเป็นหลักสูตร Public ที่จะส่งพนักงานไปอบรมนอกสถานที่ อันนี้ก็ถือว่ามีค่าใช้จ่าย อันนี้ก็แล้วแต่บริษัทนะคะ ต่อไปค่ะ กฎอบรมเนี่ย ถ้าเกิดเป็นบริษัทไอซ์อย่างแรกเลยอบรมพนักงานใหม่นะคะ ความปลอดภัยเบื้องต้น อันนี้จะเป็นทางไอซ์อบรมเองนะคะ ให้กับพนักงาน แล้วก็จะมีคู่มือแจกนะคะ เป็นคู่มือความปลอดภัยพื้นฐาน อันนี้ก็ถือว่าเป็น basic ต่อไปค่ะ เราก็จะต้องมา list ก่อนว่าพนักงานของเรานะคะ มีอยู่ในระดับไหนบ้าง ซึ่งตามกฎหมายเขาก็มีการกำหนดมาเหมือนกันค่ะว่าพนักงานระดับไหนจะต้องอบรมตามกฎหมายนะคะ จะต้องมีการอบรมถ้าเป็นระดับบริหาร จะต้องมีการอบรมจปบริหาร ถ้าเป็นระดับหัวหน้างานนะคะ จะต้องมีการอบรมจปหัวหน้างาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามกฎหมายกำหนดเหมือนกัน แล้วก็หลักสูตรนะคะ หาสามารถหาดูได้เลยว่าหลักสูตรไหนที่มันตรงตามนะคะ ก็จะอบรมทั้งหมด สอง วันนะคะ สิบสอง ชั่วโมง อันนี้ก็จะต้องมีใบ cert รับรองด้วย แล้วก็จะใช้ประกอบกับการขึ้นทะเบียนกรมสวัสดิการในเขตพื้นที่บริษัทนั้นๆด้วยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ถือเป็น basic นะคะ แล้วก็ลืมไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ถือเป็น point ของ Safety จปเลยนั่นเอง ก็คือการอบรมดับเพลิงขั้นต้น และก็ซ้อมอพยพหนีไฟประจำปีนั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อว่าทุกสถานประกอบกิจการต้องมีการซ้อมอพยพหนีไฟ และก็ดับเพลิงอย่างแน่นอน เพราะว่าตามกฎหมายกำหนด และกฎหมายเขาก็ระบุไว้อีกค่ะว่าจะต้องมีการซ้อมทุกปีนะคะ ถ้าสถานประกอบกิจการไหนไม่ซ้อมเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะคะอ่ะแล้วก็อันนี้ก็ถือเป็นเป็นว่าเป็น point ว่าจปจะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะคะ ต่อไปค่ะก็อันนี้ก็ถือว่าคร่าวๆแล้วหลักๆเลยก็คือมันก็จะมี list ตามแผนนะคะที่ไอพูดถึงที่ไอ scope แรกๆในการทำก็คือจะทำแผนค่ะ แล้วแผนในที่นี้ก็คือแผนตามกฎหมายด้วย แล้วก็แผนอบรมที่เราจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย และมันก็จะต้องมีหน้าที่หลักๆอีกว่าเราจะต้องมีการส่งเอกสารอะไรกับกรมสวัสดิการบ้าง ส่งทางไหน นะคะ หลักๆเลยตอนนี้ถ้าเกิดเป็นพวกเอกสารต่างๆเนี่ยสามารถยื่นได้จากทาง e-service นะคะของกรมสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานนั้นๆเลยนั่นเอง ประมาณนี้ค่ะในส่วนของสโคปงานในด้านของจปมันมีอีกเยอะมากแต่อาจจะทำคลิปย่อยๆออกแต่ละเนื้อหากฎหมายนะคะเพราะว่ามันก็จะลิงก์กับกฎหมายเหมือนกันอันนี้เป็นแค่คร่าวๆว่าจปไม่ใช่จากไปนะคะแล้วก็จอมปลวกอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะคะจปก็คือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนั่นเองค่ะที่จะช่วยให้ทุกๆคนในบริษัทนะคะทำงานได้อย่างปลอดภัยนะคะลดการบาดเจ็บ เจ็บป่วยจากการทำงานนั่นเองค่ะวันนี้ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ไอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะคะในเรื่องของกฎหมายจปจะมาอัปเดตให้ทราบอย่างแน่นอนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ